ซาตาน บาปแห่งความโกรธ ตัวแทนแห่งความชั่วร้าย และศัตรูของมวลมนุษย์ ตามความเชื่อของศาสนาอับราฮัม ชื่อซาตานมาจากภาษาฮีบรู แปลว่า ศัตรู หรือปฏิปักษ์ ในภาษาอาหรับ เขาถูกเรียกว่า ชัยตอน ซึ่งหมายถึง ผู้ที่หลงผิด เดิมที ซาตานเคยเป็นทูตสวรรค์ผู้สง่างาม และเป็นที่เคารพในหมู่เหล่าทูตสวรรค์ แต่ด้วยความหยิ่งผยองและความโกรธ เขาก่อสงครามบนสวรรค์ และถูกขับไล่ให้ตกลงมา กลายเป็นศัตรูของพระผู้เป็นเจ้า บทบาทของซาตานคือ การชักจูงมวลมนุษย์ให้หลงผิด และทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับพระประสงค์ ในตำนาน เขามักปรากฏในหลายรูปแบบ งูดึกดำบรรพ์ นาค มังกร และเทวทูตที่มีปีกสีดำสนิท รูปลักษณ์เหล่านี้สะท้อนความบิดเบี้ยวจากแสงสว่างที่เขาเคยมี ซาตานไม่ใช่เพียงปีศาจธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของความโกรธ และการต่อต้านแสงสว่างอย่างถึงที่สุด